อามามีเชือกสีแดงนะเชือกสีแดงยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร เชือกสีน้ำเงินยาว สี่สิบสอง เมตร เชือกสีดำยาว สี่สิบเก้า เมตร ถ้าแบ่งให้ยาวเท่าๆกันและยาวที่สุด จะแบ่งได้เส้นละกี่เมตรและได้กี่เส้นนะและได้กี่เส้น ใครใครทำได้ลองลองตอบมาเลยนะครับ อามาข้อนี้มีเชือกยาวนะคราวนี้เชือกเนี่ยจะมียาว เวลาเราทำโจทย์แบบนี้นะ ถ้าเจอโจทย์นะให้เราเขียนเขียนเขียนชื่อนะสีเข้าไปเลยมีแดง น้ำเงิน แล้วก็ดำ ก็ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบเก้าเข้าใจไหมครับนะ เอ่อฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คราวนี้เวลาเราไปหาเนี่ยเราก็ไปหาว่าเลขอะไรที่หาได้ทั้งสามจำนวนใช่ไหมลูกอ่ามีเลขอะไรที่หาได้ทั้งสามจำนวน เลขนะเราตั้งหารเลยนะเลขเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดนะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าจบแล้วมันหารต่อไม่ได้แล้วถูกไหม คราวนี้ พอหารต่อไม่ได้เนี่ยจำนวนเนี่ยนะครับความยาวเนี่ยจะเท่ากับหรม ซึ่ง หรมอ่ะเราจะใช้เป็นตัว i คราวนี้มันมีเลขเดียวคือเลขเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดเมตร อ่าเข้าใจไหม แล้วถามว่าจำนวนกี่เส้น จำนวนเนี่ยให้เราเอาไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่างทั้งหมดเนี่ยคือตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นผลหารจากความยาวหมายความว่าคือเราเอายี่สิบเอ็ดอ่ะหารด้วยเจ็ดใช่ไหมมันได้สาม มันก็คือว่าได้สามเส้น สีน้ำเงินน่ะก็จะได้กี่เส้นลูกหกเส้นเพราะเราเอาสี่สิบสองเนี่ยหารด้วยเจ็ด เจ็ดมาจากไหนเจ็ดก็คือตรงนี้นะได้หกแล้วก็สีดำก็ได้เจ็ดเพราะฉะนั้นจำนวนก็จะเท่ากับสามบวกหกบวกเจ็ดก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกสิบหกเส้น อ่าเข้าใจไหมครับนะนี่ของน้องๆนะประถมเนาะวันนี้ของมาติวประถม